เฮ้ยห้องนี้
เอาดีดี
หลังโดด
ไอ้ซาร่าแตก
โคโกเก็บไปโคโกอ่ะ
ในห้องสองตัวเนี่ย
โคโกอยู่ไหน
หลังตึกกูโดนชั้นแรกกลับไปเต๋า
เต๋าลงมาดิ
ชั้นแรกเอาดิโดดไปช่วยเพื่อนดิ
ชั้นแรกออกได้แล้วเข้าได้แล้วลูคี
เอาดิลูคีไว้ ไป
แต่เต๋า
เอาต่อ
ก็ได้แค่หลอกตัวเองว่าลูกอยู่แบบซ้ำๆแค่คิดว่าเธอรักฉันแต่มองเห็นฉันเป็นแค่เงามาคุยกับฉันเมื่อขั้นเวลาแต่พอเข้ามาเธอก็หายคุยกันทุกวันแต่ความสัมพันธ์ของเธอมีฉันไว้แค่เงาเธอมีแต่เขาในใจของเธอก็ไม่เคยจะมีฉันรอยยิ้มของเธอคงไม่ได้ส่งให้ฉันและที่คุยกันทุกวันคงไม่มีความหมายแล้วเธอก็หายไป เจ็บแต่ไม่จำอยากจะลองอีกสักครั้ง
หนึ่งเดียวเลยไม่ต้องเสือก
ไม่เคยมองมาด้วยซ้ำมันเป็นเพราะกรรมหรือว่าเวรแต่บางหลังและสุดท้ายต้องชดใช้สิ่งที่เคยทำเอาไว้มีค่าแค่บางเวลาเป็นได้แค่เพียงคนคลายเหงาเวลาแต่เศร้าเวลาแต่ทุกข์ก็เป็นแค่เพียงที่ปรึกษายอมรับความจริงถึงมันจะลืมไม่ได้ตอนที่เห็นเธออยู่กับเขาฉันเองก็ลืมได้ง่ายตัวเองมันลูบอยู่แบบซ้ำๆแค่คิดว่าเธอรักฉันแต่มองเห็นฉันเป็นแค่เงามาคุยกับฉันเมื่อขั้นเวลาแต่พอเข้ามาเธอก็หายคุยกันทุกวันแต่ความสัมพันธ์ของเธอมีฉันไว้แค่เงาเธอมีแต่เขาในใจของเธอก็ไม่เคยจะมีฉันรอยยิ้มของเธอคงไม่ได้ส่งให้ฉันและที่คุยกันทุกวันคงไม่มีความหมายแล้วเธอก็หายไปหลอกตัวเองว่าลูก
คุณโดยปื้มมันเอามุมบักกูปื้ม
บอกแล้วรักฉันแต่มอง
เมื่อกี้มุมบัก
แค่เงามาคุยกับฉันเมื่อขั้นเวลาแต่พอเข้ามาเธอก็หายคุยกันทุกวัน
เฮ้ยอย่าเล่นไล่ดิกายิงก็ไม่ตาย
แค่เงาเธอมีแต่เขาในใจของเธอก็ไม่เคยจะมีฉันรอยยิ้มของเธอคงไม่ได้ส่งให้ฉันและที่คุยกันทุกวันคงไม่มีความหมายแล้วเธอก็หาย
คุยกันทุกวันแต่จะไม่ได้ใจเธอแต่เขาเป็นคนที่ได้ใจเธอแค่คุยได้เพียงไม่กี่นาทีแล้วเธอก็ทิ้งแล้วก็ไม่ได้ใหญ่ดีฉันมีสิทธิ์เป็นแค่คนที่เธอคุยคันเวลาคุยเพียงแค่เงาคุยแค่เพียงสารน้ำตาถ้าลอกกับเขาเธอก็เมาแล้วก็มาพอเธอดีกันกับเขาเธอก็ไปเหมือนทุกคราและฉันอาจไม่ได้รวยหรือว่าดังมีชื่อเสียงแต่ขอสัญญาจะไม่ทำให้ชื่อเสียคนธรรมดาขอสัญญาจะไม่ทิ้งถึงแม้ร้อยพันปัญหาขอสัญญาจะไม่หนีแค่เธอบอกว่าต้องการฉันก็พร้อมจะไปเจอเธออยู่หนใดขอแค่เพียงเธอกดเบอร์ไม่มีเวลาก็จะมีให้ได้เจอถึงแม้เราเธอกับฉันไม่ได้เป็นไรกันเลย
ได้แค่หลอกตัวเองว่าลูกอยู่แบบซ้ำๆแค่คิดว่าเธอรักฉันแต่มองเห็นฉันเป็นแค่เงามาคุยกับฉันเมื่อขั้นเวลาแต่พอเข้ามาเธอก็หายคุยกันทุกวันแต่ความสัมพันธ์ของเธอมีฉันไว้แค่เงา เธอมีแต่เขาในใจของเธอก็ไม่เคยจะมีฉันรอยยิ้มของเธอคงไม่ได้ส่งให้ฉันและที่คุยกันทุกวันคงไม่มีความหมายแล้วเธอก็หายไปหลอกตัวเองวนลูปอยู่แบบซ้ำๆเคยคิดว่าเธอรักฉันแต่มองเห็นฉันเป็นแค่เงามาคุยกับฉันเมื่อทันเวลาแต่พอเข้ามาเธอก็หายคุยกันทุกวันแต่ความสัมพันธ์ของเธอมีฉันไว้แค่เงาเธอมีแต่เขาในใจของเธอก็ไม่เคยจะมีฉันรอยยิ้มของเธอคงไม่ได้ส่งให้ฉันและที่คุยกันทุกวันคงไม่มีความหมายแล้วเธอก็หายไป
ไม่ได้เพื่อนกูนอนเฉย
โหมันปิดห้องแล้วมันปิดห้องเลยอะ โอ้บรรยากาศจะขึ้นแล้ว โอ้เต็มเลยพี่ล้อมเลยล้อมมันได้เลยลองนะ คือละ
แตกขึ้นมาเลยกูได้จะแตก
แตกแตกแตก
อันนี้ได้หัวอันนี้ได้หัวอันนี้ได้หัว
พี่น็อตพี่น็อต
พี่น็อตได้หัว
หัวเลยเฮีย
เฮ้ยตัว